You try to run me through, hold on, think again, don't you know what you're starting? But you sure we got the clue how bad this we go, don't you know, no more art. And as you look to the horizon, not a cloud, but then stormy weather's go too cold. Seems like it crept up out of nowhere, all around you is not what, what you foretold. You never see it coming. You see that my mind is too fast for right. You're done by the time it hits you, you're not surprised.
ไป
ไปครับต่อ
ต่อไปนะผมก็อดทนนะผมกัดฟันนะสำหรับคนที่ปากกลัวไม่เก่งนะผม อย่างผมนะครับ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากโดดโง่ๆเลยพี่ไม่ยากไม่ยาก
อืมอดทนปากลัวกัดฟันเหมือนผมนะครับ ผมคนที่ปากกลัวไม่เก่งนะครับผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยเนาะ ขึ้นไปแล้ว ปึ๊บเราค่อยเดินไปนะผมไม่ต้องกระโดดกระโดดไปนะครับผมแล้วก็ อย่างนี้นะครับขึ้นไปนิโป้ กด E นะครับกด Q นะครับผมแล้วก็ ลงไปเลยเนาะลงไปเลยนะครับชิวๆเนาะ ค่อยๆนะครับค่อยๆนะไม่ต้องรีบร้อนนะครับถ้าเรารีบเราก็ตกนะเราจะต้องไปตี เราก็ต้องไปตีเอ่อบอสใหม่อีกทีเนาะ ถ้าถามว่าตายแล้วเสียอะไรไหมก็ ไม่เสียนะครับ
จะตีใหม่
แค่ แค่เสียใจนะครับ
ใช่
ตีใหม่
เฮ้ย เสียเวลาตีใหม่
แค่เสียเวลานะครับ อ่ะทางนี้นะผมเราก็เดินระวังด้วยนะมันมีทางขาดอยู่นะครับ
ระวังเสียวนะครับ
ช้าๆนะครับได้พาเล่มงามเนาะ
ดูดีนะครับ
มาเดินมา โดดแล้วครับ สวับอ่า
อ่าหนึ่งคนละตก
ผมปลากลัวไม่เก่งนะ ฮะ ตกเหรอ
<laughs>
เออเจริญตามมาแล้วกันเลยน้อง
เออ เย้ยสายละกู
พี่บอกให้เดินช้าไอ้นุ่ม
<laughs>
โอ้โห นี่รอไอ้ตรงมือนรกแล้วกันมือไฟ อ่ะตรงนี้นะครับเรามาเราเจอน้องแมงมุมเนาะก็ปล่อยให้มัน ไปไกลไปครับแล้วก็วิ่งไปนะครับระวังตกด้วยนะครับลื่น เหมือนทาน้ำมันพืชไว้ ปึ๊บอืมแล้วก็มองมาทางขวามือนะผมมันจะมีทางลงใช่ไหมกด คิวนะผมเดินไป เดินขึ้นไปนะครับเราก็ค่อยไต่ขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นเนาะ อดทนหน่อยนะผมสำหรับคนประกอบไม่เก่งเนาะนิดนึงครับนิดนึงนิด ส่วนพี่ก็พี่ก็ปลากลัว จนมัน <laughs> จนแบบ จนถึงขั้นแบบแบบ เก่งแล้วอ่ะเออ
เวอร์เพอร์คนเนี้ย
เอออ่ะโอเคนะผมกด Q นะผมพยายามนะเมื่อกี้นะ ตกไปปุ๊บคือแบบ งานงอกเลยนะครับเอา โอเคนะครับอ่ะขั้นทางของเราเนาะเราก็จะสังเกตเห็นนะบ่อน้ำพุ มันเป็นน้ำตกนะครับน้ำตกที่ตกลงมาเนาะแล้วก็จะมีมือไฟนะผมแล้วก็จะมีอ่าสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็ เดินมาดูดูเหลี่ยมนะครับดูเหลี่ยมเนาะเห็นเหลี่ยมไหมอ่ะโดดลงไปนะผม ปึ๊บอ่ะ แล้วก็เอาหลังนะครับเอาหลังชิดกำแพงนะผม โดดขึ้นมาปึ๊บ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 อ่า โดดขึ้นมานะครับ พยายามนะครับอย่าโดดเลยนะผมเดิดเลยจะโดดเลยสามเหลี่ยมเนาะไม่งั้นเราจะตกลงไปตายนะครับแล้วก็เดินใหม่ ตีบอสใหม่นะครับ happy เหมือน อ่าลูกสมุนเรานะผมคิมมี่นะครับ <laughs> เหมือนน้องเราเนาะ หัวจะปวด ปึ๊บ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 อ่าขึ้นมา เฮ้ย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  เดี๋ยวนึง นิดนึง อ่ะตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับคุณจะสังเกตเห็นเนาะ ผมจะรอน้องคิมมี่นะครับตรงนี้ ไป
มาพี่มาแล้วไป
กำลังไปฮะมาเลยฮะ
ครับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันจะมีทางขาดเนาะเราก็ตรงนี้นะครับเอาหันหลังถูเนาะ ปึ๊บขึ้นไปนะครับปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้ ทางนี้น้องทางนี้
ดูนะครับลองเลื่อน
ไม่น้องทางนี้ไอ้หนุ่ม เอ็งนี่แหละลองลื่น <laughs> ขึ้นมา
ปรับตัวเองพี่
มา ไม่ตรงนั้นแหละ
ลองลื่น
ไม่หัวหัวมันชนคานไม่ดูเลยน้อง
ไม่ดูอะพี่มันมืดดิยังไม่เห็นวะ
ปั๊บ
แต่วะ ไม่เนี่ย อะไรอะไรอะไรแม่งมืด
ไป
ไปครับไปไป
ต่อไปนะครับแล้วก็เดินไปงี้ใช่ไหม ระวังตกเด้อหนุ่มเอ้ย เมื่อคืนนี้ <laughs> ได้ไอ้ส่งมาจากน้อง น้องโอเนาะน้องโอนะครับเขา ทำบั๊กแปลกๆเนาะแล้วผมก็ ทำตามเขามานะครับ เย้ย น้องไปไหนอ่ะทางนี้น้องเดินมาเลย อืม ทางนี้นะครับเราขึ้นไปปกติทางนี้เนาะปกติแบบเป็นแง่งตรงนี้นะครับก็ขึ้นมานะ อย่างนี้เนาะทางนี้ แล้ว ให้มาให้มา นี่ฮะ เห็นแง่งอย่างนี้ปะแง่งจริงเดียว ยืนปุ๊บใช่ไหมเราก็เล็งดีๆนะครับโดดลงไปเลยนะไม่ต้องลังเลนะเห็นปาก ร้อยละอ่ะ ผมจะให้หน้าที่นะครับ คนตี เป็นน้องคิมมี่ มาไป เพราะว่าผมเจ็บช้ำกับการตีลิงสามมา
เวลาเวลา
ใช่ใช่ตีลิงสามมานะคือ อ่ากฎของการตีนะครับอ่าชั้นสามเนาะ บอกชั้นสามนะครับคือห้ามผิดพลาด ห้ามบั๊ก ห้ามอ่าตายนะครับ ถ้าทำผิดพลาดปุ๊บมันจะไม่เปิดประตูให้เป็นครั้งที่สองนะครับเราต้องมาเริ่มใหม่ ผมหรือไม่ก็สุ่ม สุ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับเจอผู้คนนะครับเราจะไม่สามารถเจอเพื่อนได้ ผมลองแล้วผมลองกับจิมมี่นะครับว่ามันมันเจอเพื่อนไม่ได้นะ
ไม่เปิดไม่เปิดประตูไม่เปิด
อืม อ่ะนะครับ ตรงนี้ครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะ ก็ให้เราออกที่ก่อนนะครับ แล้วก็ ให้น้องตีนะ ที่สำคัญนะครับ หนึ่งในสามคนนะต้องเป็นสายเผ่า speed นะครับ แล้วก็มี อ่า ท่านะครับจ้องตานะครับ ไอ้อะไรอย่างนะครับผม <laughs> ท่าจ้องตานะครับที่มันแยกร่างได้นะสำคัญมากๆนะครับ ถ้าไม่มีก็คือทำไม่ได้นะมันบั๊กนะครับ ก็ให้น้องตีไปเนาะ ตีปุ๊บนะครับ แล้วก็ให้เขาอุ้ม อ่ะ อุ้มเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเขาคุย เห็นปะเห็นปะอ่ะเราก็รอให้
ขึ้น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 
น้องมาใกล้พี่ดิอ่า
อ่ะพี่ตามมาตามมา
ตั้งตาตั้งตา
ตามมา
โอเค ฆ่าดิรีบฆ่าพี่รีบฆ่าพี่เร็วตีตีตีหยุดหยุดหยุด เอ็ม วี อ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 
โอ้ย โอ้ยเหี้ย
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะพี่เลือกพี่เลือกเบียร์ผมด้วย เบียร์ด้วยพี่
อ่าเอ็ม วี อ โอเคไป
กดเบียร์ผมด้วย
ไปเร็ว
ไปพี่ไป let's go
เฮ้ยเอ้ย
มาปะเฮ้ยวับ
อ่าว้าว
ว้ารอดแล้วโว้ย
อ่า
ในที่สุดอย่า
เรียบร้อยนะครับ นี่คือการที่เราแบบ
สิ่งต้องการอย่า
ผมจะว้าไปวงกตแล้ว ทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับเพื่อเป็นกำลังใจกับแซมมอนด้วยนะครับ